เคยสงสัยไหมคะว่าไอ้คำว่า stuff เนี่ยมันใช้ยังไง ฝรั่งเขาพูดกันบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังเป็นเพลง เป็นอะไรก็แล้วแต่ แล้วเขาใช้กันยังไงคำคำนี้ วันนี้นะคะบุ๋มก็มี ห้า สถานการณ์นะคะ ที่เราจะสามารถใช้คำว่า stuff ได้ มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะเราจะใช้คำว่า stuff เรียกแทนคำว่าของหรือว่าคำว่า thing ในภาษาอังกฤษนั่นเองนะเช่นประโยคที่ว่า don't touch my stuff อย่ามายุ่งกับของของฉัน Take that stuff away เอาของตรงนั้นออกไปไกลๆ I'm going to the shop to get some stuff ฉันจะไปร้านค้าเพื่อที่จะไปซื้อของ หรือว่าจะเป็น pack your stuff and leave เก็บของของเธอแล้วก็ออกไปซะ ชิวๆชิวๆอย่างที่สองนะคะ เราจะใช้เรียกแทนคำว่าสิ่ง ไม่ใช่สิ่งของนะ แต่ว่าเป็นสิ่งเฉยๆ โอเค He refused to do stuff like that ก็คือเขาปฏิเสธที่จะไม่ทำสิ่งสิ่งนั้น I did lots of silly stuff back then ก็คือบุ๋มนี่เคยทำอะไรที่มันแบบว่า silly ที่มันไม่เข้าท่า แต่ก่อนคำว่า back then ก็คือแต่ก่อนนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะอย่างที่สามเราใช้คำว่า stuff แทนคำว่า anything หรือว่าแทนคำว่า something ได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นประโยคที่ว่า I go to the gym sometimes I run sometimes I swim stuff like that ก็คือบุ๋มอะไปฟิตเนสใช่ไหมบางครั้งบุ๋มก็วิ่ง บางครั้งบุ๋มก็ว่ายน้ำอะไรทำนองนั้น อย่างนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นประโยคแบบที่สองนะคะ ก็คือ maybe I can show you around we can have a drink or grab a bite stuff like that ก็คือฉันน่ะพาคุณไปเที่ยวได้นะ ไปเที่ยวรอบๆนะ ไปโชว์คุณ around ไปเที่ยวรอบๆ ไปดูรอบๆบ้านรอบๆเมืองมันเป็นยังไง เราอาจจะไปกินข้าวกันได้หรือว่าไปดื่มกันได้ อะไรทำนองนั้นประมาณนี้นะคะ อย่างต่อมานะคะก็คือคำว่า stuffed ที่มันเติม ed นะคะคำนี้นะคะมันจะมีความหมายว่ายัด อย่างเงี้ยยัดเข้าไปอย่างนี้นะคะ เวลาออกเสียงคำนี้เราจะต้องออกเสียงว่า stuffed โอเค stuffed นี้นะคะ อย่างเช่นประโยคที่ว่า look at that little boy he stuffed that chocolate in his mouth ก็คือดูเด็กผู้ชายคนนั้นสิเขากำลังเอาช็อกโกแลตยัดเข้าปากเขาอย่างแบบเมามันเลย ก็คือ stuffed in his mouth ก็คือยัดเข้าไปในปากนั่นเองนะคะ หรือว่าประโยคที่สองนะคะก็คือ My handbag is stuffed with girly stuff ก็คือกระเป๋าของบุ๋มเนี่ย my handbag is stuffed ถูกยัดไปด้วย with girly stuff girly stuff แปลว่าของของผู้หญิงผู้หญิงนะคะ girly อย่างสุดท้ายนะคะเราใช้คำว่า stuff แทนคำว่าของอีกเหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่ของที่มันแบบว่าเป็นสิ่งของแบบอย่างนั้นอะเป็นของอีกแบบหนึ่งนะ เดี๋ยวมาฟังประโยคตัวอย่างแล้วถึงจะเข้าใจนะคะ สมมุติว่าบุ๋มจะบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นของดีเส้นหมี่โคราชน่ะมันเป็นของดี มันเป็นของดี บุ๋มก็บอกได้ว่า good stuff good stuff ว่าของมันดีของดีอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดของไม่ดีเราก็บอกว่า bad stuff bad stuff ว่าจะเป็นสาวๆนะคะ ถ้าเกิดจะเอาประโยคนี้ไปพูดกับแฟนก็ได้นะคะ อย่างเช่นประโยคที่ว่า I'm a hot stuff I'm a hot stuff แปลว่าฉันน่ะเป็นของร้อนแรงนะ เออ ชอบปะชอบปะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ hot stuff I'm a hot stuff I'm a hot stuff I'm a hot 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 stuff วิธีการใช้คำว่า stuff ของบุ๋มนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดใครมีวิธีอื่นๆนะคะ ประโยคอื่นๆ ก็สามารถเอามาแชร์ได้เลยนะคะ ในคอมเมนต์ข้างล่างนี่เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมออกเสียงคำว่า stuff ให้มันถูกต้องนะคะ มันลงท้ายด้วยตัว f เราจะต้องออกเสียงตัว f นะคะ การที่เราจะออกเสียงตัว f ก็คือเอาฟันของเรานะคะ ข้างบนนะคะ มาขบกับริมฝีปากข้างล่าง แล้วก็พ่นตัว f ออกมาอย่างนี้นะคะ ก็คือ stuff stuff อย่างนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ บุ๋มก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดใครนะคะ ดูคลิปนี้แล้วชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใน YouTube ให้บุ๋มด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ